เป็นคนค้ำประกันสหกรณ์ตำรวจ
อืม
สามารถใช้สิทธิ์บ่ายเบี่ยงได้ไหมครับ
โอ้
ใช้ให้สหกรณ์ไปตามกับลูกหนี้ก่อนเอาพี่ ผมคนค้ำไปตามคนกู้ก่อนดิครับ
มันไม่ใช่เจ้ามันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหนี้
โอ้ยมีคำนี้ผมชอบจังเลยขีดเส้นใต้เลย ไม่ใช่
หน้าที่ของเจ้าหนี้เลย
เวรกรรม
เจ้าหนี้มันมีสิทธิ์มองซ้ายกับมองขวามันเห็นขวาดีมันจับขวา
เขาต้อง
มันไม่มีมองว่าเฮ้ยตาขวาก็มันเห็นอยู่ว่าผู้ค้ำมันมี มีก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่มันจะไม่กินเนี่ย
เออคนนี้ตามแล้วน่าจะมีตังค์
เอาแน่นอนดิ
โอ้ย
เฮ้ยเจ้าหนี้มึงไปตามยึดลูกหนี้ดิ
เออ
เขาไปทำไมล่ะพี่กฎหมายเขาบอกว่าพี่สองคนต้องร่วมกันหรือแทนกันนะพี่
เพราะฉะนั้นเมื่อคนหนึ่งไม่จ่ายสภาพของการติดตามทวงถามมาที่คนค้ำเกิดขึ้นได้ทันที
โอ้โหลูกศรแอโร่แทงมาหาคนค้ำทันที
เออแล้วเคสแบบนี้ผมว่ามันค่อนข้างชัดนะพี่อย่างเคสผมใช้คำนี้นะเคสกยศเนี่ย
อืม
คนกู้คือคนเรียนหนังสือ
อืม
เพิ่งทำงานเงินก็ไม่ค่อยจะมี
อืม อืม
คนค้ำอ่ะมักจะเป็นคนที่มีเป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่กว่ามีวุฒิภาวะอืม
มีทรัพย์สินมีรายได้
อืม
มีหน้าตาโอ้โห เขาก็คงไม่ไปที่เด็กแล้ว
เขาจะไปทำไมล่ะ
พอรู้ว่ารีดยังไงก็ไม่มาอ่ะก็เพราะนี่ใช้คำว่ารีดเพราะจริงๆมันเป็นมันคุณต้องจ่ายเขาอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นเขาถือว่านี่คือเป็นผู้รับผิดร่วมอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ แต่อย่างนี้ครับในกรณีที่ผมพูดเมื่อกี้มันก็จะมีช่องอยู่นิดนึง
อืม
กรณีที่มีการเช่าซื้อรถยนต์กัน ในกรณีที่ผู้เช่าซื้อเอารถยนต์ไป
อืม
แล้วเขาก็หนี้เสียธนาคารไฟแนนซ์ก็มีการฟ้องร้องทั้งคู่
อืม
นะครับคุณขึ้นศาลในฐานะที่คุณเป็นผู้ค้ำประกันเนี่ยคุณต้องพยายามช่วยให้ข้อมูล เพื่อให้โจทก์เพราะโจทก์เขามีสิทธิ์ในการติดตามรถ
ครับ
นะครับพี่โจทก์ครับ
ครับผม
รถอยู่หลังตลาดที่แถวแถวจังหวัดสุไหงโกลกนะครับ
นี่เนี่ยผมตามหาไม่เจอเลย
อยู่หลังบ้านไอ้แดงหลังปิดประตูสีเขียวผมไปถ่ายรูปนี้ครับรูปรูปบ้านเป็นแบบนี้ครับพี่โจทก์ครับ
นี่ครับ รถอยู่ที่นี่พี่ไปเอาได้เลย
อ่าพี่ไปเอาครับโอเค
นี่ถือว่าเป็นการ
ให้ความช่วยเหลือ
อ๋อ
คือแบบนี้เนี่ยเจ้าหนี้ก็ต้องดำเนินการตาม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 วุฒิภาวะที่ตัวเองมีสิทธิ์ นะครับ
อืม
กรณีนี้เนี่ยศาลมองว่าเจ้าหนี้ในฐานะเจ้าของทรัพย์
ครับ
คุณอย่าลืมนะครับเช่าซื้อคุณเป็นเพียงผู้ครอบครอง
ยังไม่ได้เจ้าของ
ใช่ครับเจ้าของคือธนาคารหรือ ไฟแนนซ์ หรือ leasing
ครับ
ธนาคารย่อมมีสิทธิ์ติดตามรถได้
อ่า
ธนาคารจะเพิกเฉยมันก็เป็นเรื่องที่ศาลเนี่ยกากบาทไว้แล้วว่าเดี๋ยวคุณจะสั่งเท่าไหร่
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อผู้ค้ำพูดกับเจ้าหนี้ดีๆ
อืม
พี่ครับรถอยู่แถวๆตลาดประเวศนะครับพี่อยู่แถวๆบ้านหลังสีเหลืองๆปิดประตูพี่ไปสักตอนสี่โมงนะครับพี่
ครับผม เจอแน่นอนครับเนี่ยเหรอ
เจอแน่นอนครับพี่
อ๋อครับผมขอบคุณครับได้ข้อมูล
โอเค แบบนี้เนี่ย คุณแถลงในห้องพิจารณา นะครับเพื่อให้ผู้พิพากษาท่านเนี่ยบันทึกในรายงานกระบวนว่าจำเลยที่สองได้มีการแถลงรายละเอียดของทรัพย์ให้กับโจทก์ทราบ
อ๋อ
ว่ามีรถอยู่คันนี้ตรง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 นี้
เออ
โจทก์รับว่าจะไปดำเนินการติดตาม มันมันจะเป็นข้อความที่อยู่ในรายงานกระบวนพิจารณา
อา ครับ
คืออย่างนี้ครับพี่หนุ่มเวลาเราไปศาลแต่ละนัดแต่ละนัดแต่ละนัดเนี่ย การพิจารณาอะไรก็ตามเนี่ยจะมีรายงานออกมา
โอ้ มันเป็นบันทึกเลยนะ
เป็นบันทึกเลยครับเป็นบันทึกสรุปเลยว่า
เออ
วันนี้เกิดอะไรขึ้น
ครับผม
นะครับดังนั้น ผมอยากให้ผู้ค้ำประกันไปชี้ช่อง
อืม
ใช้คำว่าช่วยเหลือ
อา
นะครับแต่จะไปบอกว่าเฮ้ยเจ้านี่มึงไปเอาเองนี่กูไม่สนใจหรอก
ครับ ครับ เออ เออ ผมแค่ค้ำ <chuckles> แค่ค้ำนี่ใช้ไม่ได้นะคำนี้ โอ้โฮ
แบบนี้เจ้าหนี้เขาก็เรื่องของมึง
ครับผม นะครับ อ๋อ
นะครับ
อา ๆ